สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ
ไปจะซ่อนรถไม่เขาดิ
มิ่งรุดมิ่งรุดเอาไปเร็วๆอ่ะ สิขับรถแมคโคร โอ้ยไปไปลูกไปไป ไปไปทางพุ่นมิ่งอ้าว ไป ไปไป ไปไปไป ไปไปแม่ ไปไปไป ไปลูกไป ไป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  โอ้ยโอ้ยไปไปลูกไปไป โอ้ย โอ้ยเนาะ เอากินกล้วยลูกกินกล้วย มิ่งรุดค่ะมิ่งรุดโอ้ยเนาะ ว่าละตัว อืม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่แก๊สเด้อผมได้กินกล้วยหวานๆครับ <laughs> ผมอยากกินกล้วย
ปอกมันบ่ยังสิ
ฮะ
ปอกบ่
ปอกปอก
ครับก่อนครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วครับก่อน
ครับก่อนลูกครับก่อน ครับครับก่อนลูกเออ <laughs> ครั่บแม่แก๊สก่อนลูก
ครับครับเอ อจะสิแม
อืมอยากกินกล้วยที่นอกหลุดเลยเนาะ โอ้ย
ครับก่อนครับเร็ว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 
ครับก่อนลูกครับก่อน
เอา
ครับผมก่อนมิ่ง
มี
โอ้ยเนาะ <laughs> เออ
ว้าวยากเย็น
ครับผม
ลุงตกบ่
ขอบคุณหลายๆครับ คุณตาผูกแบบใดดอกนี่เนาะ
ไปกับรถไปเขาช่วยอยู่
เออ โอ้โห โอ้ โอ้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  โอ้ยโอ้ยเอาดีๆลูกจับดีๆลูกจับดีๆเออ หมาตัว <laughs> คนบ่ได้นั่งได้นี่คนบ่ได้นั่งได้นี่ พูดนะ <laughs> ดาราหน้า หน้ารถตุ๊กตาหน้ารถพูดนะ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ เจ้านี่เนาะ คือได้กินกล้วยหลายแท้คือได้กินกล้วยหลายแท้ครับพุ่นโอ้โห มิ่งครับมิ่งมิ่งครับผมมิ่งครับผมพุ่น ครับผมครับผม น่ะคุณน่ะ พอหนอมป่อนยับเข้าไปอีกเออยับเข้าไปถึงบ่เออ <laughs> ผมหิวมากครับ ผมหิวมากครับ ขอบคุณพ่อหนอมครับ ขอบคุณแม่แก๊สนะครับ ขอบคุณมากๆคุณอ๋อบอสข้อเลย ข้อบ่เป็นเลย <laughs> ถ้าปอกเลยกินดีอยู่ค่ะ ถ้าว่าบ่ปอกอ่ะเพิ่นบ่ค่อยกินดีปานใดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับ ขอบคุณครับ มิ่งขอบคุณครับคุณไปอีกแล้วกวนแล้วครับกวนทุกสถานการณ์นะคะผมโอ้กวนนะครับกวนนะครับคุณคุณคุณโอ้ยเนาะอืมเออโอ้ <laughs> โอ้ยดีใจ ได้แกล้งป้อนหนอมเนาะดีใจเนาะที่ได้แกล้งเนาะโอ้ไปใส่สิไปใส่ครับ สิไปใส่มาครับมามาครับมาโอ้ยพวกพี่ๆก็คุณอ๋อพี่เลิศรัก <laughs> พี่เลิศรักคุณคุณจับรถเจ้าของเพิ่นว่าโอ้โหเอามิ่งเอามิ่ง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 โอ้ยตุ๊กตาหนารถโอ้ยโอ้ยอืมโอ้ยพ่อน้อม <laughs> เอออืมเอาเอาเอา <laughs> ปวนหาเรื่องแล้วนี่พูดน่ะ โอ้ยเนาะเปิดง่าอย่างเดียวเลยผมนี่ อืมขั้นขั้นขั้นว้า <laughs> โอ้อืมอ๋อออกมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โชว์แล้ว โชว์พอหนอมแล้ว โชว์ง่วงแล้ว โชว์เขี้ยวแล้ว ปองแปงปองแปงปองแปงพุ่นน่ะพุ่นน่ะปองแปงปองแปงปองแปง <laughs> ว่า โอ้ยมิ่งไอ้มิ่ง โอ้ โอ้ อืม อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดื้ออีหลีเด้อพุ่นน่ะ โอ้โห ย่านหักอยู่เด้อนี่เด้อ <laughs> พ่อน้อมอยากได้ง่ากระเด็นบ่พ่อน้อมนั่น เดี๋ยว เออแทงมาเลย เออ <laughs> อืมอืม อือ เออ ปวดเมื่อยหลายก็เลยนอนลงเลย เอานั่งนอนลงเลยครับ นอนซะ นอนได้บ่ครับ นอนได้บ่ ผมจะนอนครับ ผมจะนอน <laughs> พูดน่ะ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเลยครับผม พุ่นพุ่น เตรียมตัวหลบ เตรียมตัวหลบ <laughs> เตรียมตัวหลบค่ะ เตรียมตัวหลบ โอ้โห มิง ฮึ อย่าดื้อ อย่าดื้อ ว้า พุ่นน่ะ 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 โอ้โห มันเป็น มันใส่ขั้นวะ โอ้โห ทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน แท่งง่าพร้อม เอฟ ซี ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน เรียนของเราน่าอยู่ เอฟ ซี ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน โอ้ย แท่ง ใหม่จนบานบุ่มเนาะ มิ่งเอ้ย ขนาดซ้ำนี่ก็อันไปแท่งเนาะ โอ้ย อืมอืม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้โห โอ้โห เอายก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  เออ เอา มิ่งบอกว่า ผมอยากนอนครับเอานอนก็นอน นอนเร็วนอนเร็วนอนเร็วครับ ผมอยากนอนครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เบิ่งเบิ่งลูกไส้ อ้วนแห้งค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็ขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน โอ้โหมิง ร่ำรวยเงินทองนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่สวัสดีค่ะ